สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ดวงชะตาเดือนพฤศจิกายน 2567 ลัคนาราศีกุมครับ งานดีโชคลาภดี ดวงเฮงปังรวยนี่นะ ติดตามกันได้เลยในคลิปนี้ครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ พฤศจิกายนแล้วนะครับ เหลืออีกแค่ 2 เดือน พฤศจิกาธันวาก็จะสิ้นปีกันแล้วนะครับอ่ะมาเช็คดวงกันก่อนอื่นกราบขอบคุณทุกท่านครับ ที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ ถูกอกถูกใจคำทำนายนะครับ เลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่เบอร์พร้อมเพย์ที่เห็นหรือ QR Code ที่เห็นนี้ได้เลยนะครับ ชาวลัคนาราศีกุมครับ พฤศจิกายน 2567 ดาวมากองอยู่ในเรือนการงานค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ถือว่าให้ผลดีครับ นะ และดาวก็มาอยู่ในเรือนลาภะด้วยก็คือดาวศุกร์นะครับ ซึ่งดาวเจ้าเรือนลาภะคือโชคลาภความสำเร็จกับดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยนะบังเอิญเป็นดาวพฤหัสเหมือนกัน แน่และดาวพฤหัสบดีตอนนี้ก็อยู่ในภพที่ 4 เป็นอุดมเกณฑ์นะเป็นปทุมเกณฑ์ชัดเจนและดูดีนะครับ เพียงแต่ว่ามันจะมาเรื่อยๆมาเรียงๆดาวพฤหัสเวลาส่งผลเนี่ยเขาส่งผลแบบ ภาพรวมทั้งปี เขาไม่ได้ส่งผลแบบตูมตามตูมตามเข้าใจไหม ฉะนั้นชาวลัคนาราศีกุมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีครับ ทีนี้ เรามาดูรายละเอียดเดือนนี้มีดาวย้ายน้อยนะครับ2ดวงเอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไร เริ่มต้นที่ดาวศุกร์ครับ ย้ายเข้าสู่ราศีธนูนะครับย้ายจากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนูเนี่ย 9 พฤศจิกายน 2567 เข้าพบอะไรลาภะ โชคลาภความสำเร็จ ดาวศุกร์เป็นดาวอะไร 1เป็นดาวตัวแทนของหลักทรัพย์ครับ ภพพันธุ กิจการบ้านเรือนที่อยู่อาศัยครอบครัว บ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์เนี่ยดาวเขาเรียกว่าดาวศุกร์เป็นตัวแทนสิ่งเหล่านี้1เรือน อีกเรือนหนึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะความเจริญความก้าวหน้าความรุ่งเรืองนี่เป็นไง ความหมายดีทั้งสองเรือน แล้วทั้งสองเรื่องก็คือหลักทรัพย์ ทรัพย์สินบ้านรถที่ดินกิจการ นะ ของครอบครัวของตัวท่าน แล้วก็ความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองมาอยู่ในเรือนลาภะลาภะแปลว่าได้มายินดีความยินดีความสำเร็จสิ่งที่ได้มา และดาวศุกร์ก็เป็นดาวศุภเคราะห์ด้วยฉะนั้นการได้ครั้งนี้ก็เป็นการได้แบบ ดูดีและสวยงาม และดาวศุกร์เข้าบ้านดาวพฤหัสซึ่งดาวพฤหัสเองก็จัดเป็นประเภทดาวศุภเคราะห์เช่นเดียวกัน ก็เลยกลายเป็นคู่ทรัพย์คู่โชค สวยงาม แล้วบังเอิญครับดาวพฤหัสบดีก็อยู่ในบ้านดาวศุกร์ ดาวศุกร์ก็มาอยู่ในบ้านดาวพฤหัส ก็เท่ากับสองดวงนี้เป็นเกษตรแลกเรือนกัน คู่ทรัพย์คู่โชคเป็นเกษตรก็แปลว่าได้ทั้งทรัพย์ได้ทั้งโชคเพราะมันแลกกันมันแลกเรือนกันครับสวยงามครับแถมยังเป็นดาวศุภเคราะห์ด้วยกันด้วยเห็นไหม อีกทีนะดาวศุกร์เนี่ย เขาเข้าเรือนดีและเรือนลาภะแล้ว เข้าบ้านดาวพฤหัสถูกไหม ดาวพฤหัสไปอยู่บ้านดาวศุกร์แลกกันน่ะ พอแลกกันก็คือ จ่ายกันไปจ่ายกันมาแลกกันไปแลกกันมามันก็เลยดีไปทั้งคู่เขาเรียกว่าเกษตรแลกเรือน ส่งผลดี ส่งผลที่ถึงเรื่องอะไรบ้าง 1หลักทรัพย์ เห็นไหม 2สุภะความรุ่งเรืองความก้าวหน้า นะครับ เมื่อแลกเรือนกับดาวพฤหัสดาวพฤหัสเป็นตัวแทนของ ลาภะ โชคลาภความสำเร็จเป็นตัวแทนของ เงินครับ การเงินหลักทรัพย์ ความเจริญก้าวหน้าและก็โชคลาภ4เรื่องนี้โอ้โหชาวลัคนาราศีกุมนะโป๊ะเชะสิ4เรื่องนี้เรียกว่าแลกเปลี่ยนกันอย่างสมบูรณ์ สวยงาม ดูดี ใช่ไหม ชัดเจนแล้วนะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะโอ้โห แค่เนี่ยดาวศุกร์ดวงเดียวพอย้ายทีเนี่ย เขาเรียกว่ากระหน่ำ summer sale เลยยิ่งกว่า11เดือน11อีกใช่ไหมยิ่งกว่า12เดือน12อีกนะคือสวยงามมากเลยนะครับ เรียกว่าย้ายทีเดียวเนี่ยมันกระทบชิ่งไปทั้ง4เรื่องแถม4เรื่องนี้เป็นเรื่องดีล้วนๆครับ เอาอีกทีการเงิน หลักทรัพย์ ความเจริญก้าวหน้าและโชคลาภมันกระทบกันไปกระทบกันมาแล้วเป็นการกระทบกันแบบแลกกัน ไอ้สิ่งนี้มาให้สิ่งนั้นไอ้สิ่งนั้นมาให้สิ่งนี้เอาเงินไปซื้อหลักทรัพย์เอาหลักทรัพย์ ทำให้เจริญก้าวหน้าความเจริญก้าวหน้าก็เกิดเป็นโชคลาภได้โชคลาภมาเป็นการเงินอะไรเงี้ยมันก็หมุนเวียนกันไปหมุนเวียนกันมาอยู่4เรื่องเนี่ยเข้าใจไหมสำหรับชาวลัคนาราศีกุม เป็นไงแถมดาวศุกร์ที่อยู่ในราศี ธนูเนี่ยมีตำแหน่งมาตรฐานเป็นมหาจักร มันไม่ได้มาเล็กๆมันไม่ได้มาน้อยๆมันมาแบบมหาจักร เพราะมหาจักรนั้นฟักตัวให้เป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุกบันฟันโฉงเฉงช่างผาดโผนหนักหนาหน้ายำเกรงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจโอ้โห สวยงาม สวยงาม ถัดมาครับ เอาอีกสักดวงหนึ่งมีแค่2ดวงอ่ะเดือนนี้คือดาวอาทิตย์ครับ ย้ายจากภพสุภะเข้าภพกัมมะ ดาวอาทิตย์คือดาวอะไรดาวคู่ครองครับ ก็มองเผินๆก็คือคู่ครองของเราอะแต่ทีนี้คำว่าคู่เนี่ยคำว่าปัตตนิเนี่ยแปลตรงๆมันแปลว่าฝ่ายตรงข้าม เข้าใจไหม ฝ่ายตรงข้าม ก็มันอยู่ตรงข้ามกับเราเนี่ยเห็นไหมดาวอาทิตย์เนี่ยเห็นไหมเป็นดาวเจ้าเรือนราศีสิงห์เนี่ยซึ่งมันอยู่ตรงข้ามกับลัคนาของเรา แต่ไอ้ตรงข้ามเนี่ยมันก็หมายถึงคู่ด้วย ดาวคู่ครองมาอยู่ในเรือนการงานหนึ่ง ได้คู่จากงาน แปลแบบกำปั้นทุบดินสอง คู่ของเรา นำ เรื่องราวเกี่ยวกับการงานมาให้ นำโอกาสเข้ามาให้ ซึ่งเข้ามาดีไหมต้องบอกว่าดี ฉะนั้นคำว่าคู่ไม่ได้แปลว่าสามีภรรยาคู่รักคู่ชีวิตอย่างเดียวครับ หมายถึงคู่ที่ หุ้นส่วนก็ได้ เพื่อนร่วมงานก็ได้ เจอคู่เข้ามาใครก็ตามที่มาอยู่เป็นคู่เราเนี่ยก็นับเป็นปัตตนิทั้งนั้น พูดง่าย การติดต่อความสัมพันธ์การเจรจาการต่อรองการค้าขายสำหรับชาวลัคนาราศีกุมดีขึ้น เพราะมันมาคุยเรื่องงาน หรือก็จะได้คู่จากงานก็คือ ใครที่กำลังหาหุ้นส่วนหรือหาคนมาช่วยงานหาคนมาร่วมทำธุรกิจอะไรกันอย่างเงี้ย มีความคิดไหม กำลังจะเปิดธุรกิจอะไรสักอย่างกำลังอยากจะทำแต่ว่าทำคนเดียว เงินมีแต่ยังไม่มีคนมาช่วยกัน หรือว่า ทุกอย่างพร้อมแล้วขาดแต่เงินอยากมีคนมาร่วมหุ้นร่วมทุนมาช่วยกันเพื่อให้มันต่อยอด จังหวะนี้ดีนะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะ เพราะดาวอาทิตย์เข้าเรือนการงานเนี่ย เขาไม่ได้เข้าธรรมดา เขามาพร้อมอะไรเขาไปเล็งเนี่ยดาวพฤหัส ดาวพฤหัสคือดาวอะไรดาวการเงินครับเห็นไหม ดาวพฤหัสคือดาวการเงินอาทิตย์เล็งพฤหัสพฤหัสก็เพ่น อาทิตย์เล็งจันทร์จันทร์ก็เพ่นเห็นไหม16พฤศจิกาเนี่ย มันคือหลังลอยกระทง1วันพระจันทร์เนี่ยเพ่นยาวเลย นะมันเพ่น2ราศีด้วยนะครับเพ่นในทางโหราศาสตร์นะ เพ่นในทางดาราศาสตร์เนี่ยคือวันเดียวคือวันคืนวันที่15แล้วไปเพ่นตอนตี 3ซะด้วยเพ่นก็เรียกว่าเพ่น คือเพ่นที่ปลายราศี พระจันทร์เนี่ยจะเพ่นปลายราศีเมษใช่ไหมพระอาทิตย์เนี่ยย้ายในคืนวันที่15เข้าสู่วันที่16เนี่ย ตีสาม นะตีสามฉะนั้นเขาอยู่ตรงนี้เขาเพ่นตรงนี้พระจันทร์เองก็เพ่นตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับเนี่ยเพ่นตรงที่ราศีเมษกับราศีตุลก่อน แล้วพอวันที่16ก็คืนวันที่15ตีสามไปแล้วปุ๊บเนี่ยดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีพิจิก3ทุ่มวันที่16พระจันทร์ย้ายตามมาอยู่ที่ราศีพฤษภ เจอกันอีกรอบ พูดง่ายพระจันทร์ จะเต็มดวงเนี่ยอย่างน้อย3คืนน่ะ มองด้วยตาเปล่านะ มองด้วยตาเปล่าคุณจะเห็นพระจันทร์เต็มดวงใน3คืน นะแต่มันจะแววแหว่งไปสักนิดนึงอ่ะแต่มองด้วยตาเปล่าจะไม่เห็นมองด้วยตาเปล่าจะเห็นพระจันทร์เต็มดวง ใช่ไหมแต่ถ้าใช้ส่องกล้องดูว่าจะมันก็คือข้างแรมอ่ะ พอขึ้น15ค่ำแล้วมันจะเป็นข้างแรมแล้วเข้าใจไหม งั้นดีเนี่ยพฤหัสเพ็ญพระจันทร์เพ็ญมฤตยูก็เพ็ญพฤหัสคือดาวการเงิน นะโอเคเลย นะครับโอเคเลยแต่ทีนี้คุณก็ต้องระมัดระวัง โอกาสมันมี แต่ ผมจะบอกว่าให้ไว้ใจทุกคนเต็มที่ก็ไม่ได้เพราะอะไรเพราะดาวเจ้าเรือนการงานของคุณคือดาวอังคารเนี่ย กับดาวพฤหัสกับดาวอังคารที่ ครองสองเรือนนะ1คือเรือนการงานนะ2คือเรือนสหัชชะคือเพื่อนฝูง ตอนนี้ดาวอังคารอยู่ภพอริครับ คำว่าอริไม่ได้แปลว่าเป็นศัตรูนะไม่ได้หมายความว่าคุณจะมีเพื่อนเป็นศัตรูหรือมีการงานเป็นศัตรูนะอริแปลว่าอุปสรรคปัญหาให้ต้องแก้ไข บางครั้งอยู่เฉยๆมันสบายแต่มันไม่ได้เงินไม่ได้ดี มันก็ต้องออกไปทำนู่นทำนี่หาคนมาช่วยหาคนมาคิดหาคนมาทำมันก็ต้องเจออุปสรรคเจอปัญหาอันนี้ธรรมดาอยู่แล้ว แต่ก็อย่างที่บอก เราก็ไม่ได้มองโลกสวยจนเกินไปฉะนั้นไอ้ปัญหาเนี่ย มันมาจากใครอ่ะมันมาจากงาน งานมันไม่ลงตัวมันก็อาจจะมีปัญหาสองสหัชชะก็แปลว่าพี่น้องเพื่อนฝูง อยากจะทำอ่ะ แต่ญาติพี่น้องบอกเฮ้ยเอ็งอย่านะ เอ็งอย่าเพิ่งไปเชื่อบอส <laughs> บอสจะชวนลงทุนเอ็งอย่าเพิ่งไปเชื่อนะอะไรลักษณะแบบนี้เข้าใจไหม ซึ่ง มันก็ไม่สามารถบอกได้ว่า เราถูก หรือเพื่อนถูก หรือการที่เราทำงานร่วมกับเพื่อนหรือคนที่เราเพิ่งรู้จักใหม่ๆอ่ะ มันจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องหรือไม่ มันต้องดูกันไปยาวๆครับ นะเพราะดาวอังคารเนี่ยจะอยู่ในภพอริถึงมีนาคมเลยนะ แต่ คำว่าอริก็ไม่ได้แปลว่าจะถูกหลอกถูกโกงคำว่าอริแปลว่ามันยาก อาจจะร่วมทุกข์ร่วมสุขฝ่าฟันกันจนกระทั่งสำเร็จก็ได้พอดาวอังคารย้ายไปมันก็สำเร็จพอสำเร็จ กลายเป็นว่าที่ผ่านมาเนี่ย ก็ถือว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา ก็โอเค เข้าใจไหมเพราะจริงๆถ้าดูดาวคู่จริงๆก็คือดาวอาทิตย์เนี่ยมันไม่เสีย มันไม่เสีย นะไอ้ที่เสียคือสหัชชะสหัชชะคืออะไร การเดินทางใช่ไหม บางทีเราจะเริ่มอะไรใหม่ๆเนี่ยการเดินทางไปดูนั่นดูนี่ตัดสินใจหรืออะไรเงี้ย บางทีมันก็อาจจะมีปัญหา มันก็ต้องระมัดระวัง นะคำว่าอริอย่าไปกลัวครับ อย่าไปกลัวในเรื่องของ เขาเรียกว่า โกงหรือหักหลังมันคนละเรื่อง อริเนี่ยมันอาจจะเกิดได้หลายเรื่องอุปสรรคปัญหาจากการงานหรือ เกี่ยวกับสุขภาพนะครับอังคารเนี่ยเกี่ยวกับเลือด นะเกี่ยวกับระบบน้ำเนี่ยอังคารมันโคจรเข้าอยู่ธาตุน้ำเนี่ยระบบน้ำระบบเลือดภูมิแพ้ ระบบน้ำเหลืองในร่างกายระบบอะไรต่างๆนานาเนี่ย มันจะเป็นอุปสรรคไงใช่ไหมอริอุปสรรคอุปสรรคก็คือเรื่องร่างกายของท่านด้วย นะครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง นะแต่ในเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆมันไม่กระทบ มันไม่กระทบ ไอ้ที่ว่ายากเนี่ยมันก็หมายถึงว่าแน่นอนอะทำอะไรใหม่ๆการเริ่มต้นอะไรสักอย่างมันก็ต้องยากในตอนแรก เดี๋ยวมันก็ดีไปเองนะครับนะ อ่ะแต่งานเงินความสำเร็จโชคลาภความเจริญก้าวหน้าเดือนนี้ก็ยังเป็นที่หนึ่งอยู่เอามาดูภาพรวม พฤศจิกายน 2567 ชาวลัคนาราศีกุมที่สำคัญเลยคือดาวเสาร์ที่กุมลัคนาทับลัคนาของท่านอยู่เนี่ยนะ ได้ตำแหน่งพิเศษคือตำแหน่งองค์เกณฑ์นะครับนระสุริยะเรืองรังสีโสละชีวะมีครบถ้วน3องค์เทพโสภีกุมลักษ์ แม้แต่องค์เดียวยศล้ำนาพันมันดีเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่เดือนมิถุนายน ดาวเสาร์มันโคจรพักองศาหรือที่เรียกว่าถอยหลัง ภาษาโหรนะเราเรียกว่าถอยหลังแต่ในความจริงเป็นจริงดาวมันไม่ถอยหลังมันเป็นการอัตราการโคจรที่ช้าเร็วไม่เท่ากัน มันเหมือนเวลาขับรถอ่ะ ใช่ไหมเหมือนเวลาเราขับรถอ่ะคันนึงขับเร็วคันนึงขับช้าไอ้คันที่ขับเร็วกว่า มันจะเห็นไอ้คันที่ขับช้าเนี่ยมันถอยหลัง เข้าใจไหมเหมือนกันเป็นลักษณะแบบนั้นอ่ะ เสาร์ ตอนนี้ครับเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเสาร์จะหยุดถอยหลังวันที่3เลยนะ ต้นเดือนเลยแล้วเดี๋ยวจะเริ่มเดินหน้าพอเริ่มเดินหน้าก็แปลว่าอะไรองค์เกณฑ์เดินหน้ายศนั้นนาพัน ชัดเจนครับ ดาวอื่นๆมันส่งผลบอกแล้วว่ามันดี ตัวจบคือตัวนี้แหละตัวเสาอ่ะเพราะคำว่าองค์เกณฑ์แปลว่าเกณฑ์อันดับหนึ่ง องค์แปลว่าที่หนึ่ง นะองค์เกณฑ์ก็คืออันดับหนึ่งเลย ดวงไหนดีก็ไม่สู้เท่าดวงองค์เกณฑ์เข้าใจไหมงั้นถือว่าองค์เกณฑ์เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งนะเขาเรียกว่าเอกเกณฑ์เลยฉะนั้น ตรงนี้แหละมันส่งผลดีแล้ว ส่วนดาวประจำตัวของท่านคือพระราหูก็อยู่ในเรือนการเงินก็หาเงินไปสิกลัวอะไร นะและดาวพฤหัสนั้นไซก็ยังได้ผลดีเห็นไหมพฤหัสก็ศุกร์ก็แลกเรือนกัน สบายสบายงานยุ่งไหมยุ่งสิครับเห็นไหม ยุ่งสิครับเพราะอะไรก็ดาวมันมากองอยู่ตรงเนี้ย จะไม่ให้วุ่นได้ไงแต่วุ่นแล้วดี วุ่นแล้วดีพอวุ่นแล้วเห็นไหมมันเกิดอะไรขึ้นไอ้ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยมันก็ไปตกอริเมื่อวุ่นก็ต้องมีอุปสรรค เมื่อวุ่นวายเมื่อเรื่องเยอะ ก็มีอุปสรรค เหมือน เขาเรียกว่า มันมีไหมที่แบบงานอะไรก็ได้ง่ายง่ายนั่งรอรับเงินนั่งนับเงินอย่างเดียวมันไม่มีครับ ยิ่งลูกค้าเยอะถ้าคุณเป็นคนค้าขายคุณจะรู้ยิ่งลูกค้าเยอะเป็นไง วุ่นต้องตอบลูกค้าต้องบริการลูกค้าขายดีของขาดสต็อกก็ต้องไปหารีบไปหาไอ้โรงงานก็ผลิตไม่ทันไม่ส่งไม่ทัน เนี่ยวุ่นวายไหมมันวุ่นวายวุ่นวายจากอะไรจากการที่มันขายดีจากการที่มันมียอดมีออเดอร์จากความขยันขันแข็งฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะอุปสรรคตรงนี้โอเค ผ่านไปได้สบายๆนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุม งั้นภาพรวมเดือนนี้แหม มันดีไปตั้ง4เรื่องแล้วอะ ฉะนั้นมันโอเคนะ มันโอเคนะ เรื่องความรักก็ไม่ใช่ย่อยดาวอาทิตย์เล็งดาวพฤหัสโอ้โห ก็ถึงขั้น ถ้ามีคู่คบหาคู่ครองเนี่ยก็มีถึงขั้นแต่งงานแต่งการกันได้นะครับเพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวคู่ไปเล็งกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวมงคลประจำปีเนี่ย สวยเลย สวยเลยเป็นเขาเรียกว่าเป็นนิมิตหมายหรือเป็นฤกษ์ดีที่จะมีคู่กันได้นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะ ชัดเจนและดูดีนะครับก่อนจากไปฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ใส่กระดิ่งนะครับอย่าลืมนะครับถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่เบอร์พร้อมเพย์และ QR Code ที่เห็นนี้ได้เลยนะครับ ดวงชะตาเดือนพฤศจิกายน 2567 ลัคนาราศีกุมครับงานดีโชคลาภดีดวงเฮงปังรวยคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ